สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำที่วางโทรศัพท์นะทุกคน ตอนแรกอะเราตั้งใจจะเก็บแบบจาก ชิ้นนี้ เนาะ ก็คือไม่ว่าจะทำด้วยไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เรากะจะทำประมาณนี้ แต่ทีนี้ด้วยที่ว่า มานั่งนึกอะไอ้แบบอย่างเงี้ยที่ไหนก็มีทั่วไปนะ เราไม่อยากซ้ำใครนะทุกคน อยากจะแบบไม่ให้มีใครเหมือนเราด้วย เราก็เลยไม่เอาละแบบนี้ เราก็ไปเจอรากไม้ ที่เป็นตัว X แบบนี้ทุกคน เอาว่ามันสวย เราก็เลยมาทำการล้างทำความสะอาดนะ แต่นี่เราทำเสร็จแล้วทุกคน แล้วก็เจาะตรงนี้ เจาะเข้าไปเพื่อจะไว้วางโทรศัพท์ ไม้แข็งมากทุกคน กว่าจะเจาะได้นี่ยากมาก ทีนี้ด้วยความที่ว่า มัน ธรรมชาติของไม้มันไม่มี มันเขาเรียกอะไรเอียงไม่ได้เนาะ เราก็เลยตัดไม้ไผ่ นะ ตัดไม้ไผ่มาผ่าครึ่งแล้วก็วาง ติดกาวแล้วก็วางแบบนี้ ถ้ามันอยู่อย่างนี้เวลาวางนะ ถ้าแนวตั้งก็อย่างเงี้ยทุกคน แนวตั้ง ส่วนแนวนอนเนี่ยจริงๆอ่ะเราอยากจะเจาะ ตรงนี้เนาะสองอันเพื่อจะไว้ วางขวางแบบนี้ แต่ทีเนี้ยเราเสียดายความสวยของ ลายไม้ทุกคนเนี่ย ลายไม้มันสวยมาก เราก็เลย เลือกที่จะไม่เจาะแล้วใช้วิธีเอ่อถ้าจะดูแนวนอนก็ ใช้พิงเอาแบบนี้ดีกว่าทุกคน นะทุกคน ดูแล้วก็วางแนวตั้งเหมือนเดิม โอเคนะทุกคน เราว่าที่วางโทรศัพท์ที่ ไม่มีใครเหมือนบนโลกใบนี้เลย